สนับสนุนโดย บริษัท ปตท.จำกัด มหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อ Thai
ครับท่านผู้ชมครับปตทนี่เป็นปั๊มน้ำมันที่มีคุณภาพสะอาด
ค่ะ
ครับ
ผมไปบ้านเนี่ยผมขับรถนั่งไปก็แก๊สก็เติมแก๊สปตทเนี่ย
ปั๊มใหญ่ด้วยค่ะ
ไปข้าวบีจะกินจะหุงอาหารแล้วก็สะอาดดี
ค่ะ ค่ะห้องน้ำห้องท่านี่เขาสะอาดเป็นอันดับหนึ่งเลย
นะครับ มีสายมา
คุณสวัสดิ์จากอุทัยธานีครับสวัสดีครับคุณสวัสดิ์ครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะเชิญค่ะ
คือ หลานผมอ่ะ จะแต่งลูกชายแต่ไม่มีเงิน
ครับ
ก็จะกำหนดจะแต่งวันพรุ่งนี้แต่วันนี้ไม่มีเงินนะครับแต่ว่าให้ผมไป หาเงินให้
ครับ
ผมก็ไปหาเงินให้แปดหมื่นบาทนะครับ
ครับ
ตอนนี้จนกระทั่งแต่งเสร็จแล้วสองปีแล้วครับเนี่ยแต่ยังไม่ให้ผมว่าผมจะมีต้องทางจะเอาคืนได้ยังไงครับเนี่ย
คุณตอนให้เขาเซ็นชื่อบันทึกว่าได้ยืมเงินคุณเลยไปไหม มีไหม แล้วคุณสวัสดิ์ได้ให้หลานเนี่ยทำบันทึกไว้ว่าได้ยืมเงินของอาสวัสดิ์ไปจำนวนสองแปดหมื่นบาท จะใช้เมื่อไหร่อย่างนี้ได้มีโซลงชื่อไว้มีไหม
มีมีมีผมได้ทำทำสัญญาไว้นะ
อ๋อสัญญา
เอาทีแรกก็ไปขอเขาคืนหรือยังล่ะ
ขอแล้วเขาบอกไม่มี
ไม่มีแล้วก็ต้องฟ้องตามกฎหมาย
ครับ
ปัญหาว่าฟ้องได้ไหมได้ แล้วมีโอกาสชนะไหมมี ปัญหาว่า ถ้าชนะแล้วนี่เขาจะมีทรัพย์สิน มีเงินให้เราไหม ถ้าไม่มีก็ต้องตามยึดทรัพย์ถ้าทรัพย์ไม่มีก็ว่ายังไงก็อีกเรื่องหนึ่ง
เขาเขาก็มีมีรถไถ เดินตาเดินรถไถนั่งตัดนะ
เอ๊ะความจริงถ้าหลานอย่างนี้มันควรจะให้เนาะอุตส่าห์ให้เงินยืมเงินเนาะมัน
ครับเขาเขาก็ไม่ยอมให้สักทีเนี่ย
ก็ก็ก็ใช้สิทธิทางศาลนะฮะไปหาทนายฟ้อง
เอ๊ะ ผมก็ต้องซื้อที่ไปหาเนี่ยผมต้องเอาที่ดินผมไปประกันไว้นะ
ก็เอาไปหาทนายฟ้องนะครับไป
ครับ
นะครับผมทนายโนติสไปก่อนอาจจะให้ก็ได้นะครับโอเคครับ
ค่ะ
คุณอะไรฮะ
มีสายมา
และ
ค่ะ
คุณสุขสวัสดิ์ครับกทมครับ สวัสดีครับคุณสุขสวัสดิ์ครับ
คุณสุขสวัสดิ์ครับ
สายยังอยู่ไหมคะ
ฮัลโหล
ค่ะ
ครับคุณสุขสวัสดิ์เชิญครับ
ครับ
ผมผมผมขอเรียนถามหน่อยนะครับ
เชิญครับ
อ่าผมร้อยตำรวจเอกสุขสวัสดิ์นะฮะ
ครับ
มีมี ครอบครัวหนึ่งครับสามีเขามอบอำนาจให้เอาที่ดินมาจำนองนะครับ
ครับ
แล้วพอจำนองได้สักพักเขาก็ขาย ขายที่ดินให้นะครับให้กับอีกคนหนึ่ง
ครับ
นะ พอขายเสร็จเรียบร้อยแล้วไอ้คนที่ซื้อที่ดินครั้งที่หนึ่งก็มาขายคนครั้งที่สองครับคนที่สอง
ครับ
ไอ้คนที่สองไปในพลครับพลตำรวจโทก็มาขายผมเป็นคนที่สาม
ครับ
ผมก็เลยตกเป็นจำเลยที่ห้าครับก็ฟ้องเขาเสร็จแล้วผมก็ พอผมซื้อเสร็จผมก็ฟ้องขับไล่เขาครับ
ครับ
นะฟ้องขับไล่เขาเสร็จเขาก็ อ่า หย่ากันครับผัวกับเมียหย่ากันครับ
ครับ
เขาหย่ากันเสร็จเขาบอกว่าเขาไม่ได้มอบอำนาจให้เมียเขาเมียเขาปลอมไปครับ แต่ในหนังสือมอบอำนาจนั้นมีอบตฮะหัวหน้าอบตรับรองว่าเป็นลายเซ็นจริง
นั่น คือคือ
แล้วก็มีสำ
คือคืออย่างนี้คุณ
บัตรประจำตัวตัวจริงไปแสดงที่ที่กรมที่ดินครับ
คุณสุขสวัสดิ์ครับไอ้นั่นเป็นเรื่องคดีต่อสู้กันอยู่ในศาลใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คุณมีทนายสู้กันอยู่แล้วใช่ไหมครับ
มีครับนี่นี่หกปีแล้วครับท่านครับป่านนี้ยังยังยังไม่รู้เรื่องเลยฮะ
ผมก็
ศาลส่งลายมือไปพิสูจน์ที่ไอ้นั่นนะฮะกรมสอบสวนคดีพิเศษอะไรนะครับ
อ่าก็ธรรมดาก็ต้องส่งไปสอบแหละนะ
ครับ
ทีนี้คุณสงสัยยังไง
ผมสงสัยว่าถ้าเผื่อผมแพ้เนี่ย ผมจะฟ้องเรียกเอาเงินจากจำเลยที่สี่ได้ไหมครับที่มาขายผมเนี่ย
<laughs> ก็ อันนี้คือปัญหาที่ ที่ที่ผมพยายามจะเรียนว่า จะซื้ออะไรต้องปรึกษาก่อนเพราะมีเงื่อนงำกันอยู่ทีนี้ถ้าหากว่าเราซื้อโดยสุจริตเสียค่าตอบแทน
ผมตอนผมซื้อครับอาจารย์ครับผมไม่รู้เรื่องเลยนะฮะว่าเป็นเป็น
จะ เออไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่ก็เป็นเป็นเป็น
มาจากไหน ผมเป็นคนสุดท้ายครับ
เป็นสิทธิ์ที่จะเราจะฟ้องเรียกเรียกเงินคืนได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมถึงพยายามบอกพี่น้องทั้งหลายไงอย่างเช่นสมมติว่าบ้านนอกเนี่ยไปซื้อที่ ไอ้ไอ้พวกไอ้พบตห้าที่ไม่มีหลักฐานเนี่ยผมจึงแนะนำว่าทำสัญญาเอาไว้ถ้าเกิดมันเจ้าหน้าที่เขาเรียกคืนต่างๆคนขายจะต้องรับผิดชอบชดใช้เงินในคืนนะ
ครับ ครับ
อย่างของท่านเนี่ยไปซื้อจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนี่ใช่ไหม
ครับผมซื้อทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายซื้อจากกรมที่ดินครับแล้วก็
เรา เรา
ในพลตำรวจเนี่ยเป็นนายเก่าผมมาขายให้ผมครับ
ครับ แล้วเราครอบครอง
เพราะผมจะซื้อให้ลูกชายไงฮะ
เราครอบครองมานานได้ยัง
ครอบครองประมาณสามสามปีครับผมฟ้องขับไล่เลยครับฟ้องขับไล่เขาปรากฏว่าผัวเมียรู้ครับไปหย่าเลยฮะไปหย่ากัน
อ๋อครับ อันนี้ก็
แต่ตอนนี้ก็ยังอยู่ในบ้านทั้งคู่เลยครับ
คือมันอยู่ที่การขอโทษนะ
ครับ
เรื่องของท่านมันซับซ้อนต้องมาเล่าต้องมานั่งคุยท่านมีทนายอยู่แล้ว ชนะนะโอเคนะ
ครับครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะ
คือคืออย่างนี้ท่านท่านท่านผู้ชมครับ มันต้องมาถามโดยละเอียดแล้วมีทนายอยู่แล้ว ไม่เชื่อใจทนายตัวเองหรืออย่างไร ในหลักกฎหมายถ้าเราซื้อโดยสุจริตเสียค่าตอบแทนนี่
นั่นสิ ค่ะ
เราก็ได้สิทธิ์นะครับทีนี้ไอ้เขาทำสัญญาหย่านั่นผมว่าไอ้ตัวนั้นอันตรายเผื่อมอบอำนาจมาปลอมนั่น
เพราะว่าหลังมาแล้ว
สามีอาจจะติดคุกก็ได้แต่ก็อยู่ที่เรื่องเงินอยู่
ค่ะ
ครับมีมีสายมาสายเข้าครับจากคุณสมพงษ์จากสระแก้วครับผมสวัสดีครับคุณสมพงษ์
นะครับ
สวัสดีครับ
ครับ
เชิญ
ค่ะ
ครับ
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 คุณสมพงษ์คะ
ฮัล
ปิด
ปิดเสียงทีวี
โหล
ปิด
นิดนึงค่ะ
ปิดเสียงทีวีก่อนปิดปิดโทรทัศน์ปิดเสียงโทรทัศน์หน่อย
ฮัลโหลฮัลโหลเดี๋ยวนะครับ
อะโหลอะโหลปิดเสียงโทรทัศน์ครับ
ครับครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ ฮัลโหล
เอาได้ยินแล้วว่ามาเรื่องอะไรครับประเด็นไหน
โอ้ ผมจะขอถามไปนิดเดียวไอ้โฉนดที่ประทับตาหลังแดงว่าห้ามจำหน่ายจ่ายโอนห้าปี
ครับ
ถ้าเกินห้าปีไปแล้ว จำหน่ายจ่ายโอนหรือทำไงได้บ้างครับ
เขาห้ามไม่ห้ามจำหน่ายจะโอนห้าปีใช่ไหม
ครับ
ก็พอปีที่เริ่มเริ่มพ้นกำหนดเวลาก็ได้คุณจะขายก็ได้จำนองก็ได้จะนำก็ได้นะ
ครับ
เข้าใจนะครับ
ถ้าถ้าพ้นพ้นห้าปีไปแล้วทำอะไรได้หมดใช่ไหมครับ
เอาไปของไปขายได้หมดแล้วก็ไป
ครับ
ครับแต่ถามว่าถ้าขายแล้วจะมีไปทำกินที่ไหนน่ะ
ครับครับ โอ้ผมถามไว้เฉยๆเพราะว่า
<laughs> ไม่จำเป็นจะไปขายเลยคุณสมพงษ์เอาไว้ให้ลูกหลานที่ดินมันไม่มีงอก
มัน ประทับตาไว้ ครับครับครับ
เดี๋ยว ลูกหลานเราจะลำบากเอาไว้ทำซื้อทำกินนั่นแหละนะขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ
อ่ะ
ก็เหมือนอย่างนี้ไอ้นี่ถามเนี่ยถูกต้องแล้ว
ค่ะ
ถ้าสมมติว่าเขาห้ามไปทำโมเมไปขายกันเองนะฮะ นี่คือปัญหาเกิดขึ้น
ในระหว่าง
จะฟ้องให้บังคับโอนก็ไม่ได้
ค่ะ
ใช่ไหมแต่ทีนี้มีแต่เพียงว่าต้องทำสัญญากันว่าถ้าขายโอนไปได้คุณต้องคืนเงินนะอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง
ทำอะไรไม่ได้เลย ค่ะ อืม
หรืออย่างกรณีไป ซื้อที่สปกเนี่ยสปกของนายก แล้วก็ทิ้ง เอามาขายคนนี้ก็ซื้อครอบครองมานี่คือปัญหามากมายเหลือเกิน
ครับ
นะครับโดยเฉพาะอย่างแถว
มีเยอะ
ชายแดนแถวบุรีรัมย์แถวโนนสุวรรณโนนดินแดงแถวละหารทรายนี่ เขาให้แล้วคนจนเกิดไม่ทำไม่ไปที่ขายก็หนีไปที่อื่น
ขายได้ตังค์ก่อน
อ้าวตอนนี้ก็มีนายทุนมาแล้ว
ค่ะ
ไล่จะไกลไล่ละเป็นแสนก็จะหาเรื่องให้ให้เงินมาฟ้อง
ค่ะ
คนที่เขาซื้อที่เขาครอบครองอยู่ทีนี้เอาไปค้นดูหน่อยทนาย
ครับ
มันมีอยู่ว่าถ้าจำไม่ผิดนะมีว่าถ้ามอบที่สปกให้แล้วเขาไม่ทำไม่ทำกินภายในกี่ปีนี่ สามารถยึดคืนได้
อืม ค่ะ
นะครับไอ้นี่ต้องไปดู เหมือนกับปรูกฎหมายที่ดินนะท่านครับ ถ้าเราสามไปทิ้งร้างเรามีที่ไม่สนใจเลยนี่เขาไปแย่งการครอบครองภายในปีเดียวนะของฉัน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 
ค่ะ
อันตนี่ปีเดียวนะครับระวังตอนสามถ้าโฉนดกี่ปีนะ
สิบปีครับ
โฉนดยังนานหน่อย
ค่ะ
เพราะงั้นมีที่กฎหมายเขาก็เจตนาว่าออกหลักฐานให้แต่ไม่ใช่ว่าคุณมีแล้วคุณก็ครอบครองเฉยๆครอบครองแต่ชื่อ
ไม่ทำอะไร ค่ะ
ระวังนะครับตัวนี้เนี่ยเขาถึงออกกฎหมายมาว่าให้สิทธิ์แต่คุณต้อง ต้องทำกินทำประโยชน์ด้วย
ค่ะ
ครับมีสายครับคุณอนันต์จากจังหวัดอ่างทองครับ
อ่ามีสายเข้ามาค่ะ
สวัสดีครับคุณอนันต์ครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
เชิญครับมีประเด็นอะไรครับ
อยากปรึกษากับทนายว่าเรื่อง ที่ตอนรุ่นผมโอนโฉนดให้เป็นชื่อลูกไปแล้ว
ครับ
แต่ตอนนี้ลูกเขาไปได้สามีแต่ลูกยังอายุยังไม่ถึง กำหนดยี่สิบเนี่ย
ครับ
คราวนี้ว่าสามีเขาเป็นคนที่ไม่ทำกิน
ครับ
คืออยู่ในบ้านผมไม่ได้ คือผมเป็นคนที่ทำมาหากินว่า
ครับ
แต่ตอนนี้ผมได้ไป ไปแจ้งความให้เป็นทางเจ้าที่ตำรวจลงบันทึกประจำวันไว้ว่า ว่าถ้าเกิดอายุครบยี่สิบเมื่อไหร่ให้เอาให้ให้กลับมาโอนคืนให้กับทางพ่อเนี่ย คือว่าผมจะกันไว้เผื่อต่อไปข้างหน้าอนาคตเนี่ยแต่ที่ตรงนี้ไม่ได้ไปไหนแล้วคือก็ตกแก่ลูกอย่างเก่าเนี่ย แต่ว่าอยากจะ เผื่อกันไว้เผื่อข้างหน้าอนาคตคือสามีเขาไม่ทำกินเนี่ยคือมันมีปัญหาตรงที่ว่าผมกลัวว่าที่ตรงนี้ต่อไปลูกจะไม่มีที่จะอยู่
ทีนี้คุณสงสัยยังไงครับ
ก็สงสัยว่า ถ้าเกิดแล้วผมไม่ให้เจ้าที่ขอให้เจ้าที่ลงบันทึกประจำวันไว้ แล้วก็ผมขอแล้วให้ลูกผมไปเซ็นผมก็ไปเซ็นไว้ลูกว่าถ้าอายุยี่สิบเขาจะมา โอนโฉนดให้มาเป็นชื่อพ่ออย่างเก่า
อ๋อครับทำสัญญาลูกก็เซ็นแล้ว
ไหนครับ
ลูกเซ็นยินยอมไปแล้วใช่ไหม
ลูกเซ็นยินยอมไปแล้วครับ
ก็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 ดีแล้วถึงเวลาเขาก็โอนให้ไม่โอนให้ก็เป็นสัญญาผูกพัน
แต่ คราวนี้ว่าถ้าเกิดว่าเพราะวันเคยผมเห็นกรณีว่าหน้าโฉนดเราถือคนเขาถืออยู่แต่ว่า ชื่อของเขาเขา สามารถที่จะเอาไปขายได้เขาไปแจ้งเขาว่าก็หาเขาไปขายได้
คือคืออย่างนี้อย่างนี้
แต่ผมอยากทราบว่าถ้าผมจะเอาไอ้ใบแจ้งความเนี่ยใบลงบันทึกประจำวันเนี่ย เอาไปให้กับทางกรมที่ดินเนี่ยเขาจะ เขาจะเอาให้ให้ไปแปะหน้าเฉยๆเนี่ยว่าถ้าต่อไปเนี่ยเขาจะมาขายกันเองอะไรกันเองไม่ได้เนี่ยได้ไหมครับ
ฟังคำตอบคืออย่างนี้ครับเมื่อลูกสาวทำบันทึกยินยอมไว้แล้วอย่างนี้นะว่าจะโอนให้เราเนี่ย
ครับ
ถูกต้องไปพบกับเขาเรียกว่าที่ดินจังหวัดคุณอยู่อ่างอ่างทองก็ไปที่จังหวัดอ่างทองนั่นแหละ
ครับ
นะครับก็ทำหนังสืออย่าพูดแต่ปาก ทำหนังสือฟังก่อนดิ
ถ้าถ้าไปต้องเอาลูกไปด้วยไหม
คุณฟังก่อน
ครับครับ
อย่าใจร้อนเหมือนผม
ครับ
คืออย่างนี้เราก็ทำเป็นหนังสือ เรื่องนะฮะการระงับการจำหน่ายจ่ายโอนที่ดิน เรียนที่ดินจังหวัดอ่างทองและก็สิ่งส่งมาด้วยหนังสือบันทึกประจำวันของตำรวจลงที่นั้นก็ว่าไปข้าพเจ้ากับนายนี้ได้โอนให้นี้แต่ได้ตกลงกันแล้วว่าเมื่ออายุบรรลุนิติภาวะจะโอนให้คืน ดังนั้นจึงขอห้ามท่านจำหน่ายจ่ายโอนทรัพย์สินตรงนี้ เอาแนบไปด้วยก็ลงชื่อพาลูกสาวไปด้วยก็ได้นะครับ
แล้วถ้าเกิดลูกสาวเขาไม่ไปแล้วครับ
ตอนนี้เราก็ก็ก็ต้องคุยกันให้เขาไปหน่อยก็ดีถ้าไม่ไปก็มีหลักฐานก็ยังดี
อ๋อครับครับ
แต่ทำเป็นหนังสืออย่าพูดแต่ปาก พอพูดแต่ปากแล้วต่อมาที่ดินจังหวัดย้ายไปแล้วคนใหม่มาเปิดลูกสาวไปโอนคนอื่น
ไม่ได้แล้ว ไม่มีหนังสือ
ไม่มีหนังสือ
ครับ
ค่ะ
เข้าใจไหมครับ
ครับ
ความจริงอยู่ตรงนั้นอ่างทองนี่คุณ ท่านวิโรจน์เปาวินัยเปาอินอะไรเยอะแยะไปถามได้เลยเป็นตำรวจคนดีด้วยวินัยเปาอินน่ะ
ครับ ครับครับ
นะ บอกว่าโสพลสว่างให้มาบอกให้มาถามนะ
ครับ
ทำหนังสือไปเลยนะครับโอเคครับสวัสดีครับ
ครับผม
ค่ะ
ครับ
เนี่ย
ประเด็นประกาศ
คือคือนี่คือพ่อแม่ยกให้ลูกไง
ค่ะตอนยังเล็กๆค่ะ
แล้วก็ห่วงลูกกลัวลูกเขยจะผลาญ แต่จริงๆก็อยู่ที่ลูกนะ
ค่ะ
ครับ
ทรัพย์สินเนี่ยให้ลูกนี่ผัวไม่เกี่ยวนะ
ไม่เกี่ยวใช่ไหมคะ
ไม่เกี่ยวเป็นทรัพย์สินส่วนตัวเขา
ค่ะ
ยกเว้นว่าถ้าตายแล้วก็จะไปถึงมรดกไปถึงลูก ไปถึงลูก
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้ก็ มันจึงมีกฎหมายอีกมาตราหนึ่งไง ทำพินัยกรรม
ค่ะ
นี่ในนี้ก็เขียนไว้ทำพิทำพินัยกรรมหมายความว่ายังไง
ทำไว้ก่อน ค่ะ
หมายความว่าเราทำไว้นี่เผื่อตายจึงจะพินัยกรรมถึงจะเป็นผล
ครับ
ค่ะ
ข้าพเจ้านายโสพลสว่างขอทำพินัยกรรมยกทรัพย์สินให้แก่นายณัฐพงศ์
ค่ะ
นี่ ถ้ายังไม่ตาย ยังไม่มีผล
ยังไม่ได้
ถ้าตายเพื่อเป็นของณัฐพงศ์จะเป็นลูกก็ได้ไม่ใช่ลูกก็ได้
ใครก็ได้
แต่ถ้าณัฐพงศ์มันไม่ได้เรื่องในราวไม่ดูแลไม่ไว้ใจ
เปลี่ยนได้ไหมคะ
ฉีกสัญญาทำพินัยกรรมฉบับใหม่ฉบับหลังสุดเป็นฉบับที่ ใช้ได้
ครับ
ใช่ไหมทนาย
ต้องดูดูวันที่สุดท้ายเป็นหลักใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
สุดท้าย
สุดท้ายลงลงวันที่สุดท้ายครับ
ทำพินัยกรรมก็ไปไปจดทะเบียนที่ที่อำเภอดีที่สุด
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าอยู่กทมจดที่เขต
ค่ะ
ไม่ต้องไปยุ่งหัวใจแต่นี่ก็พ่อก็รักลูกทีนี้ห่วงว่าไอ้ลูกจะผลาญ
ห่วงเขย ของลูกเขยจะผ่าน
ลูกเขยจะผลาญสมบัติ
ครับ
ค่ะ
ก็อยู่ที่อยู่ที่นั่นแหละครับถ้าลูกไม่ยอมนี่สามีทำอะไรไม่ได้เพราะไม่ใช่ทรัพย์สินระหว่างทำมาหาได้ด้วยกันเป็นทรัพย์สินที่พ่อยกให้ เหมือนกันถ้าพ่อแม่ผู้สามผู้ชายเขายกให้ผู้ชาย
ผู้ชาย
เราก็ไม่มีสิทธิ์
ค่ะ
แต่จะไปมีสิทธิ์ตอนถ้าเขาตายแล้วก็ ตกแก่ทายาทนะครับอันนั้นก็เป็นเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
โอเคนะครับ
ช่วงนี้เรา พักกันสักครู่ก่อนนะคะ
อ่าพักสักครู่แล้ว
ค่ะ
เชิญโทรศัพท์เข้ามาเช่นเคยนะครับขอพักสักครู่ครับ
ค่ะ